มาโยงได้หมดเลย
นะคะเมื่อวานพลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่ากระทรวงกลาโหมพร้อมที่จะให้ข้อมูลถึงเหตุผลความจำเป็นตามกระบวนการพิจารณาของรัฐสภาที่จะมีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมมีภารกิจหลักในการป้องกันประเทศและการช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องทั้งที่ผ่านมาโดยเฉพาะสถานการณ์ของโควิดที่กำลังเกิดขึ้นเป็นวงกว้างค่ะซึ่งทางกระทรวงกลาโหมโดยทุกเหล่าทัพได้ตระหนักถึงภาระงบประมาณของรัฐบาลที่จำเป็นจะต้องนำไปแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็เยียวยาความช่วยเหลือประชาชนจากผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะโดยกระทรวงกลาโหมเองเนี่ยก็ได้มีการปรับลดงบประมาณเช่นเดียวกันนะคะ
นะ
มีการพิจารณาปรับลดงบประมาณในภาพรวมของทุกเหล่าทัพลงกว่า 18,000 ล้านบาทในปี 63 พอมาในปี 64 กระทรวงกลาโหมได้รับการจัดสรรงบประมาณลดลงกว่าปี 63 17,200 ล้านบาทต่อเนื่องมาจนถึงปี 2565 ค่ะโดยแต่ละกระทรวงมีภารกิจที่แตกต่างกันและกระทรวงกลาโหมก็ขอยืนยันถึงความพร้อมในทุกภารกิจแล้วไม่อยากให้นำงบประมาณของแต่ละกระทรวงไปเปรียบเทียบกันค่ะ
คือมันมีประเด็นแบบนี้ด้วยคุณนันทยาคุณผู้ชมเนี่ยคือสื่อบางสำนักเนี่ยนะครับไปเอางบประมาณมา แจกแจงแล้วก็บอกพาดหัวบอกว่าเปิด5กระทรวงได้งบปี65มากสุดในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขถูกลดงบประมาณ พอเห็นพาดหัวข่าวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะ กลไกในการด่าของแต่ละคนทำงานทันทีเลยเอาไปลดงบกระทรวงสาธารณสุขได้ยังไงล่ะมันจำเป็น
ค่ะ
นะ มันไม่ถูก
สถานการณ์โควิดอ่ะ
โควิดคือต้องอธิบายแบบนี้เนี่ยการพาดหัวแบบนี้เนี่ยทำให้คนเข้าใจผิด
ค่ะ
งบที่เกี่ยวกับ